Hi Hello Entertainment สวัสดีเบิ้งเบิดทั้งหมดทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละนะ ก็
ตอไม้ที่ตายแล้ว
ตอไม้ ไม่ใช่เปรียบไม่ใช่เปรียบว่าผมเหมือนตอไม้ที่ตายแล้วแล้วเนี่ยตอไม้ที่ตายแล้วจริงๆ ก็เลยจะเอามันออก นะ
ตอไม้ที่ตายแล้ว
เปรียบตอไม้ที่ตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เปรียบตอไม้ที่ตายแล้ว อันนี้คือตอไม้ที่ตายแล้ว ก็จะฟันมันออก นะ เขาเรียกว่า อยู่ดีไม่ว่าดี แต่ว่าหาเรื่องก็ไม่ใช่ มันก็ดู
บ้านเราเนาะ
บ้านเรามันโดเดโดเดอยู่ก็ ค่อยๆแซะค่อยแงะค่อยงัดค่อยตัด ค่อยแต่งมันออกทีละน้อยทีละนิดทีละน้อยก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตอไม้ที่ตายแล้ว
เปรียบตอไม้ที่ตายแล้วก็นะ หาว่า เนาะพี่น้อง
เฮ้ยขวาน
หวานเป็นไร
เอ้าก็ผิดกฎไง
ฟันไม้
ก็รู้แล้วเดี๋ยวจริงจริง จริง
ไม่ได้จะไปลง YouTube
ขนาดวางเขียงเฉยๆยังผิดเลย
จะไปลง YouTube
ลืมไปว่ามันมีของมีคม
มีช่องทางลงเยอะแยะ ไปพี่น้อง ซอยนะ เด้อผู้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันก็ได้
เราดังแท้ว่าห้าม ไม่ได้ยินเจ้าของ น้อยไหลอ่ะไม่ไหล
เอาพวกเจ้าว่ามันสิขาดบ่เอา มาลงกันเนี่ย เอาพวกเจ้าว่าสิขาดบ่เอา ฮะคิดว่ามันจะขาดไหม เอาลงกัน แต่ผมอ่ะเป็นคนฟัน ผมบอกว่าไม่ขาด แน่นอน กล้ามเนื้อกระตุกตึกตักตึกตักแล้วคนแข็งแรง ไม่อยากจะพูด
จอไม้ที่ตายแล้ว
ขนาดต้นไม้ที่ตายแล้วนะ แต่ฟันมันยากอยู่
กล้ามเนื้อกระเทือนเลย
คิดดู นี่เหงื่อซึมแล้วด้วย เอามาลงกับผมก็ได้นี่ผมบอกว่าจะขาดไม่ขาดวันนี้ ถ้าไม่เชื่อแต่ผมบอกไม่ขาดใครจะลงมา ใครจะลงมาแต่ผมบอกว่าผมฟันไม่ขาดวันนี้ ลงไหมล่ะ <laughs> เอ้ยไม่แน่นี่ ผมคนฟันแท้ๆจะบอกว่ามันขาดได้ยังไงผมบอกไม่ขาด โอ้ก็ไม่แน่เด้
เลื่อยนี่ก็มีนี่เลื่อยมือถืออะ
เลื่อยมือถือ
เอาไหมล่ะ
เลื่อยลันดะไอ้เลื่อยนั่นน่ะ
เลื่อยมือถือ
มันจะขาดด้วยเหรอวะลองดูมั้ย
มันมี มันที่แรกกับมีได้อะไร เลื่อยมือถือก็มี
นะครับพี่น้องนะมันก็ไม่แน่หรอก ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละเนาะ ข้างในนี่ก็ ไม่แน่นะปลวกกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะเหลือแต่ตรงนี้เองนะมันก็อาจจะขาดก็ได้ มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ
เอาไหมเนี่ย
ไหน ถุงมือไหนบอก
หาอยู่ มันไปหมดแล้ว ติดกล่องมันไปอยู่
อยู่มุมนี้มั้ง อยู่มุมนี้มั้ง ที่จำไม่ผิด เอามาลุ้นกันกี่นาทีแล้ว4 นาที5 นาที มา มันไม่เยอะหรอกพี่น้องแต่ว่าของมันต้องเอาออก นะ สวัสดีนะครับโอ้
ใช่อันใหม่อะไรเงี้ย
สวัสดีนะครับ ให้กำลังใจกันหน่อย โอเคครับผมสวัสดีครับ